สวัสดีที่สวนหลังบ้านนะครับ วันนี้ พามาสอยมะม่วงนะครับ
สวัสดีค่ะ
เฟื่องฟ้ากับหลานน้อยนะครับ
ฮะ จุ๊บแจงจุ๊บแจง
โอ้
จุ๊บแจงย่างก่อนแล้ว
บรรยากาศ 4 โมงครึ่งนะครับ 4 โมงเย็น
โอ้วัววัว
นิคมออนทัวร์
นิคมออนทัวร์
<laughs> หลานน้อยหลานน้อยบอกชื่อช่องอีก ไปเราไปดูกัน
ไปไหนดี
นี่สวนคุณป้านะครับ
นะไล่วัวไล่วัวไป
มาทางนี้มาทางนี้ โอ้ จุ๊บแจงกับย่าดำนะครับ มาสอยมะม่วง ฟ้าลั่นนะครับ ไปฝากลูกที่8 ริ้วนะครับฉะเชิงเทรานะครับ มีญาติมาก็เลย ฤดูนี้ก็มีมะม่วงนะครับ ก็สอยไปฝากลูกสาวนะครับ
อุ้ย
ที่ทำงานอยู่8 ริ้วนะครับ
ถึงขึ้น
เป็นบรรยากาศ หาของฝากนะครับ วันนี้หาของฝากไปฝากลูก แม่จุ๊บแจงนั่นแหละครับ โอ้หน่วยใหญ่เนาะ
มันไม่ต้องน้อยมันก็แตกด้วยได้นี่
บ่
จุ๊บแจงให้ป้าไอ้นู่นเหลืองๆเลยเด้อ
อ้าวป้าเฟื่องก็มาขอหลานนะครับ <laughs> ป้าเฟื่องก็อยากกิน
แล้วแต่ค่ะ
ป้าจะขอจังหน่วยเหลืองดอก
นี่ครับนี่ครับ
มาเอาได้นะ
มากับอีคิวซางน้องจุ๊บแจงป้าเฟื่องย่าดำนะครับ เป็นคนสอย โอ้เก็บเก็บช่วยกันเก็บช่วยกันเก็บ
โอ้มีแต่ลูกใหญ่ๆเนี่ย
ปีนี้ดกบ่ปีนี้ที่บ่ดกบ่
ดอกมา
ไม่โอ้ดกอยู่ ฟ้าลั่น
ไม่เหมือนปีที่แล้วแตกหมด
เนอะ ปีที่แล้วแตกหมด ครับก็ได้ไปฝากเพื่อนด้วยที่ทำงานด้วยกันนะครับ เป็นอาหาร
ลูกใหญ่มาก
ไหนโอ้ไม่ได้ซื้อได้หานะครับโอ้ ใหญ่ใหญ่ใหญ่
ลูกใหญ่มากต่ำด้วยตรงนี้แตกแล้วค่ะ
มันแตกเองนะดูนี่ถ้าปล่อยไว้นานเวลาเจอน้ำเจอฝนอย่างเงี้ยมันจะแตก
ใช่ค่ะมันจะแตกแบบนี้เลย
ฝนตกมา
ปีที่แล้วเป็นแบบนี้เยอะมากเลยค่ะ
ครับ
ปีนี้ไม่ให้แล้ว
ปีที่แล้วเป็นแบบนี้เยอะเลยเหรอ ฟ้าลั่นนะครับพันมะม่วง เอาไปเต็มเข่งเลยบ่
ไม่ใช่
เดินทางพรุ่งนี้นะครับแต่ว่าก็มาเก็บมะม่วงกันวันนี้นะครับ
เดี๋ยวเราค่อยเอาเด้อ
มากันเป็นทีมเลยรวมญาตินะครับ อ๋อเต็มกระป๋องกระป๋อง
ลูกเบ้อเริ่มเลย ลูกมีแต่ลูก
นี่นะครับ
สร้างหน่วยนึง
ใหญ่ๆ
อันนี้หนูกระโดดเอา ต่ำๆไม่สูงมาก
นี่แหละครับ ของฝากจากต่างจังหวัดนะครับของฝากจากศรีสะเกษนะครับ บรรยากาศ ตอนเย็นๆก็มีวัวมาผูกในสวนด้วยนะครับ กำลังกินหญ้า เทียบก็หาของฝาก
นี่เอามานี่มานี่ เดี๋ยวมันจะเฮีย
ของฝากจากศรีสะเกษ นะครับ
นี่ค่ะ ปีนตรงนั้นเลยเยอะมากเลย
ลูกมาสอยไปให้แม่นะครับอยู่กับยายมาเกือบ2 ปีนี้ก็จะไปย้ายไปอยู่กับ แม่ชั่วคราวนะครับเดี๋ยวแม่ก็จะกลับมาอยู่บ้านแล้วนะครับกลับมาอยู่ที่ศรีสะเกษแล้วนะครับอำลาวงการจาก แปดริ้วนะครับเพื่อจะมา ใช้ชีวิตนะครับ อยู่กับบ้านเกิดนะครับในอีกไม่กี่เดือนนี้นะครับ โอ้ตกเปียบเลย
ถ้าแม่ฝนตกนี่จักหน่อยนี่แตกเบิดเลย
แตกมาเลย
โอ้แต่ก็ดกนะครับนี่
บ่ได้กินไหนเก็บเอา
ถือว่าดกอยู่ โดนน้ำแล้วมันแตกนะครับพันธุ์นี้ น่าจะเกือบ20 ปีนะครับ มะม่วงต้นนี้
หมดนะ หมดเยอะมากนะ ยังคนใหญ่
โอ้ยเกิน20 ปีทั้งนั้น25 ปีน่าจะได้ครับ คุณตาทวดปลูกไว้นะครับ
นั่นท้ายเอาใกล้ๆ
นี่ตรงนี้
บ้านเบิ่งให้นี่ข้างล่าง
นี่
<laughs>
ต้นหน่อยๆนี่
ฟ้าลั่นรสชาติมันเป็นยังไงฟ้าลั่นนี่
โอเค
โบแต่มันแสบเลย
จุ๊บแจงรสชาติเป็นยังไง
อร่อยมัน
มันมันไม่เปรี้ยวมาก
มันเนาะมัน
นี่ตรงนี้เยอะมาก
นี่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 โอ้
โอ้
นี่ด้านบนก็มีอีกเยอะมากเลยค่ะตรงนี้
จุ๊บแจงอันนี้ไปให้ป่า
เออแล้วแต่
แล้วแต่ค่ะ
แต่ว่าไม่ต้องไฟ
กินไม่ทัน
นี่เดี๋ยวมันเป็นอีกชั้นหนึ่งพวก
เออวิจัย
ไหน
นี่
มันเป็นรุ่นเนาะ
เออมันเป็นรุ่นหนึ่ง
อุ้ยยาหมดยาตัวนี้ยา
รุ่นพุ่นทั้งพุ่นกำลังดอกอยู่กับนี่
นี่ครับรุ่น
อันนี้รุ่นแรก
แรกโอ้อีกคือสั่งบอกว่าลูกนี้นะครับ นี่กำลังดอกก็มีมันออกเป็นรุ่นๆนะครับนี่ ได้กินหลายเดือนเลย
เอาตัวนั้นมา เอาตัวนั้นได้ไหม
ไหน
ทีเนี้ยตรงนี้
โอ้ตัวนี้เหรอหนูอยากได้เหรอ
แต่ยากไหมว่า
โอ้ นี่ฝั่ง อีกฝั่งหนึ่งนะครับ
มันแพงหลายเด้
ก็เหลือเยอะอยู่นะครับ ปลามอน โอเคพอหรือยัง
ไป
เอออันนี้แตกมันลั่นแตกเห็นไหม มันหล่นลงมาก็ลั่นแตกปั๊บเลย
ไปไม่มากินอะไรยังสิ
เต็มกระป๋องเลยครับโอ
มันน้อย
้ นี่มันแตกครับมันหล่นมามันกรอบมากกรอบมากเลย
อ้าว
ตัวเนี้ย
เออถืออันนั้นเด้ออ้าวถือสองคนดิ
อยากกินมาก
อ้าวกลับบ้านได้ทีนี้ครบแล้วไป
ไปกลับบ้านเรา
โอ้ไหวไหมจุ๊บแจง
แต่มันร่วง
แตกยัดตก
เรียบร้อยนะครับสำหรับการเก็บมะม่วงวันนี้ เอาไปฝาก น้องนะครับ ฝากลูกที่แปดริ้วนะครับฉะเชิงเทรานะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ พบกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ ครับ <laughs> ทุกอย่างหนักเลย